คันนี้เป็นรถนิสสันนาวาร่า รถปี 2007 เครื่องคอมมอนเรล 2,500 ซีซี ราคาตัดสด 99,000 บาท เครื่องเกียร์ดีครับ พร้อมใช้งานยาวๆกันเลย แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวย ช่วงล่างดี ขับนิ่มๆ เล่มชุดโอนพร้อมภาษีปี 67 ครับ รถอยู่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สนใจ 0936036229
ที่มีรถทรงผู้บริหารราคาเบาๆมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Camry ปี 2006 นะครับ คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ 2.0G นะครับผมออกห้างเป็นล้านครับ วันนี้ขาย 169,000 บาทพอนะ นี่ครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ โช้คเปลี่ยนมาให้ใหม่ 4 ต้นนะ รถมือเดียวป้ายแดงครับผม เอามาดูภายใน ภายในเบาะหนังนะครับผม นี่ปรับไฟฟ้านะ ปรับเอนไฟฟ้าได้เลยนะครับผม มีแอร์แยกด้านหลังนะครับ มีแอร์แยกด้านหลัง มีแอร์สองตอนนะครับคันนี้ เอามาดูรอบคันกันก่อนครับ คันนี้สีเทาดำนะครับ สีเทาดำนะครับ ไม่ใช่สีดำ ใครอยากหาไว้ใช้งานมาเลยครับ ราคาเบาๆ เล่มเอกสารพร้อมนะครับ มือเดียวป้ายแดง นี่ สวยๆเลยครับ 2.0G ใครสนใจนะครับทักมาได้เลยนะต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมดูรถได้ตรงฝั่งตรงข้ามศาลอาญาตลิ่งชันนะครับแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะโอเคใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับนี่เอามาดูรอบคันอีกทีหนึ่ง ออกห้างล้านกว่าบาทครับวันนี้เหลือแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ น่าเอาไปใช้งานครับผมใครสนใจก็ทักผมมาได้เลยนะครับโอเค
รถดีๆเอามาชั่งกิโลขายโลละ59บาทย้ำว่าโลละ59บาทเท่านั้นฟังรายละเอียดรถคันนี้ให้ดีนะครับเป็น Honda Odyssey รถนำเข้าทั้งคันรถหรูคุณภาพดีพร้อมใช้งานประวัติดีเจ้าของเดิมเพิ่งซ่อมชุดใหญ่มาครบจบทุกอย่างพร้อมใช้งานกันได้อีกยาวๆเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีสมบูรณ์ช่วงล่างดีๆรับประกันไม่เคยชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมภายในกว้างขวางใหม่สะอาดแอร์เย็นย้ำว่าสภาพพร้อมใช้งานจริงๆรถดีๆแต่คนขายบ้าๆนะครับขายกันแค่โลละ59บาทเท่านั้นใครสนใจโทรมาด่วนโลละ59บาทเท่านั้นราคารวมแล้วไม่กี่หมื่นบาทถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนกับสภาพสวยสมบูรณ์หรูหรากว้างขวางนั่งสบายแบบนี้ตรงปกตามรูปไม่จกตานะครับขายโลละ59บาทกับรถหรูคันนี้ Honda Odyssey เล่มทะเบียนพร้อมโอนได้เลยนะครับไปโอนที่ขนส่งได้เลยสนใจโทรด่วน 0618793649 บอกเลยคันนี้ช้าอดแน่นอน เศรษฐกิจดิ่งลงเหวขนาดนี้ก็ต้องเอารถดีๆมาขายราคาบ้าๆกันไปเลยนะครับใครกำลังมองหารถที่ผ่อนค่างวด 2-3 พันบาทเท่ามอเตอร์ไซค์ตลอดสัญญาลองดูคลิปนี้กันนะครับว่าคุ้มค่าจริงหรือเปล่าเอามาเสนอกันอีกแล้วนะครับอีโคคาร์ยอดประหยัดและพร้อมใช้งานจริงๆเกียร์ออโต้นะครับปี 2013 ย้ำรายละเอียดให้ฟังนะครับรับประกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเดิมสีเดิม ภายในสะอาดเครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมรับประกันช่วงล่างแน่นๆนะครับเอาไปขับเอาไปใช้งานได้เลยคันนี้ย้ำว่าเกียร์ออโต้ปี 2013 มีแอร์แบ็กให้พร้อมรถเดิมๆแบบนี้รับประกันการโอนรับผิดชอบทุกอย่างนะครับฟังราคาให้ดีนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนตะเข็บข้างก็เดิมทุกอย่างเดิมหมดโครงสร้างเดิมทั้งคันเอาไปขับได้ยาวๆไม่ต้องเอาไปซ่อมแน่นอนนะครับเอาราคาไปเลย 119,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนี่รถปี 2013 มีเล่มทะเบียนพร้อมถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างโครงสร้างเดิมเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ 119,000 บาทได้นิสสันอเมร่าแบบนี้ไปเลยที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมขายแค่นี้พร้อมรับประกันพร้อมรับผิดชอบหลังการขายเครื่องยนต์แน่นๆสตาร์ทติดง่ายนะครับย้ำว่าคันนี้คุ้มค่าสุดๆสายพ่อค้าเอาไปทำกำไรต่อได้แน่นอนหรือใครจะเอาไปใช้ใครเครดิตดีจัดไฟแนนซ์น่าจะได้เงินแถมกลับบ้านแน่นอน 3649
รีโวปี 16 เครื่อง 2.4 มาดูรอบคันครับภายใน พอได้ครับคันนี้ การสตาร์ทนะ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับ เบาะหลัง ดูรอบคันครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่อง นิ่งๆครับ สนใจดูรถลาดกระบังนะครับ
อเวนซ่า 1.5e Limited คันนี้นะครับ ราคาเพียง 139,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ปี 2008 นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใครหารถแบบว่า7ที่นั่ง ราคาประหยัดประหยัดใช้งานนะครับ มาเลยนะ นี่ยางใหม่ๆเลย ยางปี 23 นะครับ ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ขับดี นะครับ พามาดูรอบคันก่อน สวยมากนะครับ สีสันเต็ม ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ นี่ครับผม 1.5e Limited นะคันนี้ เอ้ย คันนี้สวย แสนต้นๆเองอ่ะ ได้ขับรถ7ที่นั่งแล้วนะครับผม ทำมาดูภายในนะ ภายในเบาะหนังนะครับผมเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้ดึงออกได้นะ เนี่ยถ้าไม่ชอบดึงออกได้ หนังยังปกตินะ ดึงออกได้เลย นะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากนั่งนุ่มๆก็ไม่ต้องดึงออกนะครับ เบาะหลัง3แถวครบนะครับ พับได้หมดเลยนะ นี่ พับเก็บของได้นะครับ7ที่นั่งแอร์หลังมีนะ ตัวนี้ แสนต้นๆครับได้ขับแล้ว เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะ เครื่องยนต์ 1,500 ครับผม ขับนิ่มๆ สบายๆเลยนะ เครื่องยนต์ 1.5 นี่ครับผม หน้าตาเดิมหมดเลย น็อตฝากระโปรงไม่แกะด้วย นะครับ